คนหลายท่านมักจะตั้งคำถามกับผมว่า คอรสอน คืออะไรคอรสอนเป็นภาษาเวลาออกเสียงเป็นภาเสียนคอรสอนเป็นแกนกลางของแจ่วฮ้อนครับจบ
เกี่ยวอะไรกับแจ่วฮอนนะ
คุณนึกถึงแจ่วฮ้อนคุณนึกถึงอะไรครับพยางค์เดียวคำเดียว
หม้อ
หม้อเอ้ยเฮ้ย พี่เขารู้มาได้ไงอ่ะใช่
เฮ้ยเดี๋ยวผมถูกเลยผมไม่รู้ตัวอะไร
เฮ้ยมันใช่ถ้ามีหม้อมันตั้งอยู่บน
เตา
เตา
เฮ้ยหนูก็ถูกอ่ะ
พี่พี่
ขอบคุณมาก
เสร็จปุ๊บในหม้อมีอะไรครับ
มีมีน้
น้ำหนึ่งอ่ะไปแค่นั้นบอกแก่แล้วเอาอีก
เนื้อสัตว์
มีผักครับมีของผสมครับผม
มีหมู
เสร็จใช่ครับทั้งหมดเรียกว่ากระบวนการของแจ่วฮ้อน พอแจ่วฮ้อนเสร็จปุ๊บถึงที่เมื่อมีความร้อนนะครับใส่ความร้อนเข้าไปจนในหม้อของผสมเดือดปุดๆเป็น ใยชื้นครับ นี่ไง เล่นอยู่